สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูก็จะมาสอนนะคะ จากเสื้อคอกว้างแบบนี้นะคะ ให้มาทำลักษณะของเสื้อคอตีนเต่าแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของคอเดิมๆนะคะ คอเดิมๆ คอข้างหน้าก็จะเป็นปาดๆหน่อยแบบนี้ ข้างหลังเราก็จะทำเป็นผ่านะคะ เป็นผ่าแบบนี้ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเวลามัน แคบเข้าแล้วมันจะสวมหัวไม่ได้นะคะ ฉะนั้นข้างหลังก็เป็นผ่า เราจะต่อด้ายจากจุดข้างหลังนะคะ แล้วเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ 5 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ทำพอ1คอ ลงในนี้เลย ลงช่องมัน นะคะ พอ1คอ ลงช่องถัดมา โซ่2 พอ1คอ ลงช่องถัดมา ต่อเลยค่ะ พอ1คอ เอ้ย ครูพูดผิด <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3นะ เอ้ย โซ่5นะคะ แล้วก็พอ1คอ ลงช่องนี้ คือช่องเดิมละนะคะ เมื่อครบ2ขาแล้วก็พอ1คอ ลงช่องถัดมา โซ่2 พอ1คอ ลงช่องเดิม เมื่อได้2แล้วก็พอ1คอ ลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่2 พอ1คอลงช่องเดิม เมื่อครบ2แล้วพอ1คอลงช่องถัดมา โซ่2 พอ1คอลงช่องเดิม นะคะ จะได้แบบนี้ สรุปก็คือว่าแต่ละช่องเนี่ยเราจะลงพอ1คอ2ครั้งนะคะ ระหว่างพอ1คอจะต้องมีโซ่2ขั้น ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เราถักมานะคะ เราจะสุดแถวแล้วนะ เราก็จะจบแถวโดย พอ1คอนะคะ ลงช่องสุดท้าย โซ่2 พอ1คออีก1ครั้ง คราวนี้มาดูลักษณะของงานนะคะ ลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ลายแบบนี้1แถว แถวที่2นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่5ก่อน 1 2 3 4 5 หันหลังกลับนะคะ ลงช่องเดิม เราจะทำเหมือนแถวที่1อีก1แถว ค่ะวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวเนาะ เราจะจบแถวกันแล้วนะคะ เราก็จบแถวเหมือนเดิม พอ1คอ1ครั้งโซ่2แล้วก็พอ1คออีก1ครั้ง ลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูคอกัน ลักษณะของคอมันก็จะเริ่มงุ้มเข้านะคะเห็นไหมมันจะเริ่มแคบเข้า เราก็จะถักลายอย่างนี้นะคะ เราก็จะถักให้ได้จำนวนแบบคอแคบตามต้องการของเราเนาะสำหรับต้นแบบนี้ครูถักขึ้นมานะคะ4แถว นะคะหลังจากนั้นครูก็จะจบแถวละนะคะเพราะว่ามันได้ความแคบเป็นที่ต้องการ นะคะครูก็จะจบแถว ก่อนที่เราจะทำช่วงที่จบแถวกันนะคะให้เรานับจำนวนไอ้ตัวนี้ก่อนนะคะจำนวนไอ้ดอกเล็กๆเนี่ยขามัน1 2 3 4 5 6 7นับดูว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะนับเป็นคู่อย่างนี้นะ สำหรับของครูแล้วครูจะนับได้35นะคะเราก็เอา35หาร3นะคะ35หาร3มันก็จะมีเศษตรงนี้นะคะ มันจะได้ทั้งหมด11ช่องที่เราจะทำช่องจบมานะคะมันจะได้11 11มัน33มันก็จะเหลือ นะคะมันก็จะเหลือ2คราวนี้เหลือ2เราจะทำยังไง เราก็จะมาเริ่มบวก1นะคะแล้วก็ท้าย บวก1คราวนี้เรามาดูวิธีทำนะคะ เราก็จะมาเริ่มโดยถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เมื่อกี้ครูบอกว่า ตรงเริ่มบวก1มันก็เป็นจาก3บวก1ก็เป็น4ใช่ไหม1 2 3 4ลงช่องที่4โซ่7นับไป1 2 3 3ช่อง โซ่7 นับไป1 2 3นะคะ เราจะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆตอนนี้เราเป็นโซ่7แล้วก็3แล้วนะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ คราวนี้เราจะมาจบแถวกันแล้วนะคะแถวสุดท้ายที่เหลือมันก็จะเพิ่มมา1ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็จะจบแถวปกติมาแบบนี้ นะคะลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมา นะคะ เราก็พอ1คอแถวต่อมานะเราก็ทำพอ1คอ1ครั้ง2ครั้ง3 4 5 6 7ทำทั้งหมด7นะ เมื่อครบ7แล้วก็ ทำ x หรือคอทอลงช่องถัดมา มันก็จะได้ดอกแบบนี้ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ ทำช่องถัดมา ลง7ครั้ง2 3 4 5 6 7เมื่อครบ7แล้วก็ทำ x หรือคอทอลงช่องถัดมา แล้วเราก็ทำ พอ1คอ ไป7ครั้งแบบนี้ทุกช่อง ครบ7แล้วก็ลงช่องถัดมานะคะ ลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้เราก็จะได้ดอกๆแบบนี้ เราถักวนมาจบแถวนะคะเราก็จบแถวปกติ จบแถวปกติก็คือแทงลงไปพันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดึงออกไปนะคะล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งก็ได้ ตัดส้นด้ายให้เรียบร้อย นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ การเพิ่มคอขึ้นมานะคะเราจะจบที่ลายนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ